เราสามารถเพิ่มมูลค่าจากเศษผ้าเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับแม่ครับครับ
อ๋อทำได้หลายอย่างเลยค่ะ สอนให้ฟรีๆเลย
ทำ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับอย่าหลุดนะไอตอนนี้ชอบหลุด
ค่ะ อ๋อสวยค่ะ เห็นไหม
โอ้โหครั้งแรกที่ชมนี่แม่ต้อยตัดเสื้อตัวเองมาทำครับเนี่ยสีเหมือนกันเลย สิ
<laughs> นี่ค่ะ
นักเรียนนิวครับ
โอ้นักเรียนนิวโอ้โห
โอ้โหโอ้โหคือ
เสร็จ
ทุกคนดูนี่สิครับนี่ครับผมมีเศษผ้าเหลือเยอะมากๆเลยครับพอดีว่าเพิ่งนำไปตัดชุดใหม่ให้คุณแม่กับภรรยามาแต่เสียดายครับอยากจะนำเศษผ้าไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยลอง search หาข้อมูลในเว็บไซต์ครับมีหลากหลายสิ่งมากที่ผมสามารถนำไป DIY ได้จนไปเจอนี่ครับวิสาหกิจชุมชนซึ่งเป็นงานฝีมือตัดเย็บช่วยลดวัสดุจากเศษผ้าแล้วก็สิ่งของเหลือใช้ได้เพราะต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้สภาวะขยะจากเศษผ้าหรือว่า fast fashion เนี่ยกำลังเป็นปัญหาอยู่มากพอสมควรและตรงกับเป้าหมายของผมพอดีครับที่อยากจะนำเศษผ้าที่เหลือใช้มาสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ และตอนนี้ครับผมกำลังเดินทางไปที่วิสาหกิจชุมชนเครื่องประดับอำนวยพรครับและผมก็จะนำเศษผ้าที่ผมมีนี่แหละครับไปให้พี่ๆเขาช่วยสอนหน่อยว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าเศษผ้าเหล่านั้นเป็นอะไรได้บ้างและทำเป็นอะไรได้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ แม่โอสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณนิวมีอะไรคะ
สวัสดีครับแม่โอครับ นี่ครับแม่โอครับประธานวิสาหกิจชุมชนเครื่องประดับอำนวยพรนั่นเอง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อยากจะรบกวนคุณแม่อย่างที่เราโทรมาหากันว่าผมมีเศษผ้าจากการตัดชุดเหลืออยู่
ค่ะ
แล้วเห็นว่าแม่สามารถนำไปทำประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
ลดการเกิดขยะได้
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาศึกษานะครับว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าจากเศษผ้าเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับแม่ครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะน้องนิวคือเราทำงานฝีมือเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยค่ะอยากได้อะไรขอให้ขอมาค่ะแต่วันนี้อยากให้ทำแบบ
ครับ
basic ไปก่อนเป็นพวงกุญแจแล้วกันนะคะเป็นพวงกุญแจนำโชคปลาโลมานำโชค
ได้เลยครับ
จะได้ดูดซับเข้ากระเป๋าเยอะ
โอ้โหสาธุครับแม่ครับ <laughs> แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ
ๆก็ฝีมือ
มาจากงานฝีมือทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
มาจากวัสดุที่เหลือใช้ทั้งนั้นเลย
เหลือใช้เป็นเศษผ้าเหลือใช้จากเครือข่ายชุมชนในจังหวัดนนทบุรีทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะผ้าไหม
ครับ
ผ้าไทยทอมือ หรือผ้าที่เหลือใช้ต่างๆอยากได้ผ้าอะไรขอให้บอกแล้วก็แบบไหนขอให้บอกค่ะ
แล้วเราก็สามารถนำมาทำเป็นงานฝีมือแล้วก็เพิ่มมูล่ค่าได้ทั้งหมดเลย
เราจัดให้ ใช ค่ะเพิ่มมูลค่าได้ทั้งหมด
สุดยอดเลยครับถ้างั้นวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตมาร่วมเวิร์กช็อปด้วยเพราะเห็นว่าคุณแม่เปิดเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ค่ะเปิดเวิร์กช็อปด้วย
ถ้าวันนี้ขออนุญาตร่วมเวิร์กช็อปนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้สอนให้ฟรีๆเลย
แล้วก็ทำ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับทำสินค้าจากเศษผ้าเหลือใช้กันครับ
ค่ะ
ผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าตอนนี้โลกของเรากำลังเจอปัญหาสภาวะขยะล้นโลกอย่างเสื้อผ้านี่ครับก็มีคำว่า fast fashion เข้ามาครับซึ่งรูปแบบหนึ่งของอุตสาหกรรมแฟชั่นที่เน้นการผลิตเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วในราคาถูกและเปลี่ยนแปลงตามเทรนด์ที่ไปไวมาไวโดยมีจุดประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการสวมใส่เสื้อผ้าที่ทันสมัยในราคาย่อมเยาพอเทรนด์ที่ไปไวมาไวเสื้อผ้าที่ใส่ไม่กี่ครั้งแล้วก็นำไปทิ้งสิ่งนี้แหละครับสร้างผลกระทบเป็นอย่างมากเลยแล้วรู้ไหมครับว่า อุตสาหกรรมเสื้อผ้าและสิ่งทอใช้น้ำมากถึง 215 ล้านล้านลิตรต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำเยอะมากๆ และมีเส้นใยที่ใช้ในการผลิตเสื้อผ้าถูกฝังกลบหรือเผาทำลายกว่า 87% และปล่อยก๊าซเรือนกระจกราว 2-8% ต่อปีจากทั่วโลกครับที่ผมนำปัญหามาเล่าให้ฟังตรงนี้ครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีเรื่องของไมโครพลาสติกอีกด้วยแล้วไมโครพลาสติกคืออะไรล่ะครับมันก็คือชิ้นส่วนพลาสติกขนาดเล็กมากปริมาณขนาดเท่ากับเมล็ดงาหรือว่าเล็กกว่านั้นซึ่งเกิดจากการเสื่อมสลายของพลาสติกขนาดใหญ่หรือถูกผลิตมาให้เล็กตั้งแต่แรกมันย่อยสลายไม่ได้นะครับมีแต่จะทำให้มันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆและทำลายทั้งสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งสัตว์ที่กินเข้าไปเพราะคิดว่าเป็นอาหารและส่วนมนุษย์ครับถ้าได้หายใจเอาไมโครพลาสติกขนาดเล็กมากเข้าไปก็อาจส่งผลกระทบต่อปอดของเราได้สรุปแล้วคือการผลิตเสื้อผ้าแต่ละตัวนั้นต้องใช้ทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าและทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกเส้นใยย้อมสีการผลิตและการขนส่งดังนั้นครับเรามาช่วยกันได้ครับโดยหาอะไรที่สามารถช่วยลดปัญหานี้กัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะเวิร์กช็อปเป็นตัวอะไรครับคุณแม่ครับ
ทำแบบง่ายๆนะคะก็จะสอนตั้งแต่ basic เลยนะคะสอนทำพวงกุญแจปลาโลมานะคะปลานำโชค
วันนี้มีแม่ๆอีก2คนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาร่วมเวิร์กช็อปกับเราด้วย
สวัสดีนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณแม่มาทำเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคง่ายสุดเลยแม่พวงกุญแจปลาโลมา
ปลาโลมานี่นะคะ
ครับ
ง่ายๆเนี่ยเราเอาเศษผ้าธรรมดาก่อนนะคะลายสวยๆค่ะ
ครับ ครับ
จะเริ่มจากการวาดแบบก่อนนะคะเป็นแบบปลาโลมานะคะแม่ทำแบบไว้ให้แล้วค่ะนี่นะคะเป็นแบบเราจะทำลงกระดาษก่อนนะคะใช้ดินสอแล้วก็ตัดออกมานะคะเสร็จแล้วนะคะเราชอบผ้ายังไงแล้วก็ไป
ครับ เลือกผ้าได้เลยนะ
ลงเลยค่ะเลือกผ้าได้เลยค่ะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าหน่อยเพราะว่าเป็นผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหมลายสิริวัล
โอเคครับ โหต้องบอกว่าผ้าสวยมากเลยครับแม่ปกติแม่เอาผ้า
หม่อมเลยนะคะ ใช่
มาจากไหนครับ
เป็นผ้าจากเครือข่ายที่ตัดชุดโอท็อปด้วยกันนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจด้วยกันเนี่ยเขาตัดชุดรับตัดชุดแล้วเศษผ้าที่เหลือๆเนี่ยเราก็ไปเอาของเครือข่ายมาในจังหวัดนนทบุรีทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ คือต้องบอกงี้ครับทุกคนว่าเวลาที่เราไปตัดชุดต่างๆที่ออกงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนว่าผ้าที่นำไปใช้เนี่ยเป็นผ้าที่สวยเป็นผ้าที่ดีเป็นผ้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วแต่เศษที่เราไม่ได้ใช้นี่สิปกติแล้วเนี่ยเราก็เอาทิ้งไป
ใช่ ใช่ ใช
มันกลายเป็นขยะโดยที่แบบว่า
่
เสียดายผ้า
ค่ะ
แม่ก็เลยมีแนวคิดตรงนี้เริ่มที่จะนำผ้าจำพวกนี้มา
ค่ะ
ทำประโยชน์แล้วก็เพิ่มมูลค่าถูกต้องไหมครับเพราะสวยมากเลยอ่ะ
เพิ่มมูลค่าแล้วแถมช่วยโลกด้วยค่ะน้องนิว
ถูกต้องครับโอเคงั้นเราเลือกผ้ากันเลยดีกว่าว่าเราจะเอาผ้าลายไหนโอ้พี่ๆเลือกกันแล้วด้วยโอ้โห เร็วมาก
นี่นะคะเนี่ยน้องนิวเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยผืนนี้สวยมากแม่
ผ้าไทยนี่สวยมากเลยเป็นลายขอด้วยนะคะ
ครับอ๋อนี่
เป็นขององค์หญิง
ครับ
สิริวัณวลี
ครับ
นารีรัตน์เนี่ยค่ะ
ครับคือนี่เป็นลายประจำจังหวัดของนนทบุรีเลย
ใช่เราก็เลยเอามาออกแบบอย่างเงี้ยค่ะมาออกแบบเป็นเน็กไท
นี่ไงนี่ไง
นี
โอ้โห
่ นี่นะคะออกแบบเป็นเน็กไทเป็นตัวนี้เลยค่ะ
สุดเดี๋ยวอันนี้สุดเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
นี่ไงคือลายเดียวกันเลยนะครับ
ลายเดียวกันค่ะ
นี่คือผ้าที่ยังดีอยู่นี่ไง่
ใช
เขาก็นำมาใช้ในส่วนที่ยังดีอยู่อาจจะนำไปทำเป็นชุดเต็มๆไม่ได้แล้วเพราะว่าขนาดจะเล็กเกินไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ประยุกต์ ทำเป็นอย่างอื่นแทนก็สวยงามไม่แพ้กันเนี่ยนะเนคไทนะ
ใช่ แล้วก็ปักหินลงไปเพิ่มมูลค่านี่ค่ะ
นี่โหสวยเลยนี่
ค่ะ
สีแบบ สีลุ้งเลยอ่ะ
ถ้าแต่ละคนได้ผ้าอย่างนี้แล้วนะคะสมมุติว่าเป็นผ้าที่จะทำจริงนะคะ แล้วเราก็เอาแบบไปวาดเลยค่ะกลับด้านนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินสอนะคะก็วาดไปเลยค่ะวาดอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นลายบนผ้านะแม่นะ
วาดตามนี้เลยนะคะวาดเสร็จอย่าเพิ่งตัดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเหลือจากที่วาดอะไว้สัก1 เซนถ้าไม่มั่นใจถ้ามั่นใจก็เหลือไว้ครึ่งเซนเพื่อไว้เย็บค่ะ
ครับ ได้ครับ
พอวาดเสร็จแล้วอันนี้สมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือวันนี้นะคะที่ให้ทำ นี่คือวาดเสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้
อ๋อ แม่เตรียมให้ผมแล้ว
เตรียมให้แล้วค่ะ
เยี่ยมเลย สรุปวันนี้ผมจะไม่ได้ปลาโลมาสีรุ้งนะ
ใช
ผมไม่ได้นะผมได้ปลาโลมาที่แม่
่ ได้ปลาโลมาหลากสี
โอเคได้อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
นี่ค่ะ
โหผ้าสวยๆทั้งเลยครับแม่
คนละชิ้นเลือกได้เลยค่ะนี่
ได้ แม่เตรียมมาให้แล้วผมมีลายดอกไม้ด้วยโอเค
มีลาย
นอกจากเศษผ้าเนี่ยเราสามารถนำเสื้อผ้าที่อาจจะแบบยืดย้วยแล้วอย่างเงี้ยมาใช้ได้ไหมแม่
ใช้ได้เลยค่ะน้องนิวแม้แต่ว่ากางเกงกระโปรงเสื้อผ้าต่างๆหรือว่าเสื้อผ้ายีนเสื้อผ้าที่เราชอบ้สวยๆนะคะ
ครับ โอ ถ้าเป็นยีนก็เท่เหมือนกันนะ
ยีนก็เท่วัยรุ่นจะชอบมากเลยค่ะเวลาไปสอนนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะชอบพวกยีน
ครับ เพราะว่าแม่ออกไปเวิร์กช็อปนอกสถานที่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแนวคิดนี้แม่ไปได้มาได้ยังไงครับที่อยากจะเริ่มทำแบบนี้
ก็คือเราเข้าโครงการของกรมเราได้ไอเดียมาว่าเอ้ยกรมนี้เขาช่วยเน้นเราให้รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการสอนความรู้สอนความรู้แนวคิดต่างๆว่าทำไงจะช่วยโลกแล้วประกอบกับที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเรามาประยุกต์รวมกันค่ะก็เลยมาคิดแบบทำแบบโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แสดงว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบมีฝีมือในเรื่องของการออกแบบ
ค่ะ
ในการเย็บปักถักร้อยอยู่แล้ว
ค่ะทำเป็นงานหัตถกรรมอยู่แล้วเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วค่ะ
โอเคก็เลยนำความรู้ที่มีนะครับมาผสมผสานแล้วก็เกิดเป็นไอเดียแล้วก็เพิ่มมูลค่านั่นเองมา
ใช่ ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณแม่ครับ
เริ่มกันเลยก็แจกอาวุธเข็มคนละเล่มนะคะ
ครับ
น้องนิวนะสายตาดีไหมถ้าสายตา
โอ้โห เข็มใหญ่มากครับแม่ ผมให้แม่ก็ได้ดูเหมือนแม่อยากได้เข็มใหญ่ใช่ไหม ผมให้แม่ก็ได้อ้าว
อันนี้ใหญ่สุด
รู้เลยนะ
มันมีหลายไซส์
จากการเลือกเข็มนี่รู้เลยนะใครตาดีใช่ไหมแม่
ใช่
อย่าหลุดนะไอตอนนี้ชอบหลุด ไอพอเข้าแล้วหลุดเนี่ย นี่ได้แล้วได้แล้ว อุ๊ย
ตรงท้องเนี่ยเหลือไว้ยัดนุ่นยัด ฟองน้ำ
ครับ
เนี่ย
เห็นแม่บอกว่าแม่ทำวิสาหกิจชุมชนนี่มาประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ปี 2556
แสดงว่าแม่ก็ต้องแบบทำมา
ก็ 12 ปี
12 ปี
ใช่
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลยแม่เคยแบบคิดไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำมา10 กว่าปีเนี่ย แม่ใช้เศษผ้าไปเยอะขนาดไหนที่แบบช่วย
โหถ้าให้นับมันน่าจะเป็นตันไหมคะ
โหต่อปีเหรอแม่
ต่อปีค่ะ
โห
ก็ทำไอ้โน่นไอ้นี่บ้างไม่ใช่ว่าทำเฉพาะพวงกุญแจ
มีกระเป๋าด้วย
ทำกระเป๋าก็มีหมอนปลอกหมอนบางทีไม่ได้ขายเราทำใช้เอง
มอน
แล้วหลังจากที่เราทำใช้เองแล้วมันดูดีแล้วเราก็ถึงค่อยทำขายของแม่โอทุกตัวที่วางตลาดคือส่งของมาตรฐานได้ทุกตัวมาตรฐานของชุมชนก็คือส่งกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ให้นำไปตรวจก่อนว่าใช้แล้วเป็นพิษกับ คนใช้ไหมหรือว่าเป็นภัยกับ รอบตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องไปตรวจการดึงการล้างสารเคมีที่ติดอยู่
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าสินค้ามีคุณภาพแน่นอน่
ค่ะ ใช อย่างเย็บไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราส่งของมาตรฐานเนี่ย
ครับ
เขาจะดูเลยว่าฝีเข็ม
ไม่ผ่านของผมไม่ผ่าน
เท่าไหร่ค่ะได้ Green Production ด้วยค่ะก็คือเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จาก
จากเศษผ้า
ก็คือเป็นรางวัล Green Production ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว
ได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว
ระดับประเทศเลย
ค่ะ โอ้เก่งมากค่ะโอ้นักเรียนเราเก่งมากเลยโอ้นี่ใช้ได้ค่ะโอ้เยี่ยมเลย
ผมก็เสร็จแล้วครับแม่ โอ้โหเอาแม่ตัวของผมบ้าง
นักเรียนต้อยนะคะใช้ได้ค่ะดีเลยค่ะ
นักเรียนต้อย ต้อย
นี่ค่ะ
นักเรียนนิวครับ
โอ้นักเรียนนิวโอ้โห
โอ้โหโอ้โหคือ
เส
เสร็จเร็วสุดเลย
ร็จจริงๆนี่ค่ะ
เสร็จเร็วสุดแต่ว่าห่างไป
แต่ห่างไปค่ะน้องนิวต้องเย็บอีกรอบ
เพื่อให้มันถี่ขึ้นใช่ไหมแม่
ใช
อันนี้คือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยพวกนุ่นที่เรายัดไปเนี่ยมันจะหลุดใช่ไหม
่ มันจะหลุดออกมาตามนี้ค่ะเนี่ย
โอเคห่างขนาดนี้เนี่ยรถถอยจอดได้เลยเนี่ย
จอดไม่ใช่จอดคันเดียวนะจอด10 คัน
โอ้โหแม่โอ้โห ไอเราว่าเล่นตัวเองก็หนักแล้วนะโอ้โห JO DIY โอเคท่านผมใช้ของแม่ต่อเลย
โอเค
จะได้ไม่เสียเวลา
น้องนิวตรงนี้นะ
หลังจากเย็บเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับเจ้าปลาโลมาออกมา
ใช
แล้วก็ยัดนุ่นเข้าไป
่ ถูกต้อง ใช
หรือว่าอยาก่จะทำต่อก็ติดพวงก็ได้เป็นพวงกุญแจหรือว่าเป็นที่นวดมือก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ เป็นพวงกุญแจ ใช่ค่ะ
โอเคแม่ได้สมาธิ ได้ความอดทนครับแม่เพราะเราต้องใจเย็นๆ
ถูกต้อง ใช
ในการทำ
่ น้องนิวก็
นี่เป็นเกี๊ยวซ่าแล้วแม่
ใช่ใช่ที่พูดก็ถูกนะ
หางเริ่มมาแล้วครับ
อ๋อสวยค่ะเห็นไหม
โอ้โหครั้งแรกที่ชม มาแล้วมาแล้ว
อันนี้รู้สึกจะหัวปลามันเล็กไปต้องดันตรงนี้หน่อย
อ๋อดันขึ้นอีก
ไม่งั้น ปลาจะไม่มีสมอง
โหนี่ว่าผมมาเนี่ยแม่ แม่ต้อยเป็นไงบ้างครับแม่ต้อย
ไว้ถึงไหนแล้วคะนักเรียนทั้งสอง
โอ้โห นี่แม่ต้อยตัดเสื้อตัวเองมาทำครับเนี่ยสีเหมือนกันเลย
<laughs>
สีเดียวกันเลยอ่ะ ปวดเสื้อแหว่งข้างหลังแม่ตัดมาทำ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
เป็นไงคะน้องเนวเสร็จหรือยังโอ้โหปลาโลมาหรือเปล่าคะเนี่ย
เรียบร้อยครับแม่ครับนี่ โลมาครับแม่
โอเคโลมาจริงๆด้วยโอ้
โลมาครับยังโลมาอยู่ครับผมว่าโลมาครับ
นี่นี่นี่ โอเคเลยนะน้องนิวเก่งมาก
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็ค่อยๆทำไปอย่างที่แม่บอกว่าได้ฝึกในเรื่องของสมาธิด้วยแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยคือได้นำเศษผ้าที่เหลือใช้เนี่ยมาทำประโยชน์ต่อไป
ครั้งแรก ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่บอกว่านอกจากอันนี้ที่จะไปติดเป็นพวงกุญแจแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนที่
นวด
กำ
นวดมือ
นวดมือได้ด้วยเห็นแม่บอกว่าเพิ่งทำส่งให้
ค่ะ จริงๆแล้วตัวเนี้ย
ผู้ป่วยไป
ทำช่วยเพื่อนทำส่งให้ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสอะค่ะ
ครับ
ที่บางคนเขาติดเตียง
ครับ
ก็ให้เขาไปบีบ
เนี่ยแล้วทุกคนก็สามารถทำตามได้นะครับจากเศษผ้าที่เรามีที่บ้านนุ่นด้านในก็อาจจะมาจากหมอนเก่า
หมอนเก่าแล้วไปซัก
ที่ เสียแล้วเอาไปซักแล้วก็สามารถมายัดด้านในได้ก็เกิดเป็นประโยชน์อย่างปลาโลมาตัวนี้หรือจะเป็นลาย่อื่นก็ได้ที่เราสามารถ
ค่ะ ใช ค่ะ
create เองสร้างสรรค์เองก็ได้เช่น่เดียวกันถ้าทำไม่เป็นนะครับก็แน่นอนว่าก็มาเรียนกับเจโอได้เจโอ DIY ติดต่อมาทางเพจได้นะครับแล้วก็ติดต่อคุณแม่มาแล้วก็มา
ค่ะใช ค่ะ ค่ะ เจ๊โอเดวะ ค่ะ ค่ะ
เรียนเวิร์กช็อปกับคุณแม่
เรียนได้เวิร์กช็อปได้
พอทำเป็นแล้วจะได้นำไปทำเองต่อได้หรือว่าถ้าเกิดอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากของส่วนตัวสินค้าทุกอย่างของเจโอซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
เพจเจ๊โอนะคะเจ๊โอ DIY นะคะแล้วก็ที่ TikTok ค่ะเจ๊โอคลาฟ1789นะคะไปชมติดตามกันได้ที่ TikTok นะคะ
เยี่ยมเลยวันนี้ขอบคุณแม่มากเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่มาขออนุญาตร่วมเวิร์กช็อปด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
นี่
อาปาปา
นี่แหละครับเศษผ้าที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีมูลค่าอะไรแล้วครับแต่เมื่อเราใส่ไอเดียเข้าไปใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปครับก็สามารถแปรเปลี่ยนกลายเป็นสินค้าใหม่ได้ครับอย่างเช่นพวงกุญแจกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆหรือว่าสินค้าสวยๆงามๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับนอกจากนั้นครับได้ฝึกสมาธิฝึกความอดทนได้สินค้าใหม่แล้วก็ได้รายได้เสริมอีกด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือได้ช่วยโลกของเราไว้ครับได้ช่วยกันจัดการของเสียลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึงแม้ครับว่าเราจะเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งครับแต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันคนละไม้คนละมือครับคนตัวเล็กๆก็สามารถกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ครับและวันนี้ครับต้องขอขอบคุณกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือจำง่ายๆครับกรมลดโลกร้อนนั่นเองกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ชวนผมมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ใครนะครับที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยโลกใบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดหรือข่าวสารได้นะครับที่ Facebook Page ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือว่าทาง YouTube ครับ DCCE Thailand รวมไปถึงเว็บไซต์ครับ www.dcce.go.th นั่นเองครับอย่าลืมมาสร้างโลกที่น่าอยู่ไปด้วยกันนะครับ แม่ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว
ได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว
ระดับประเทศเลย
ค่ะ2หน่วยงานด้วย
โอ้โหแต่แม่นี่สายขิงเหมือนกันนะ
ใช
เพราะว่าเรางานมีฝีมือเนาะเราของจริงเนาะ
่ ค่ะ ใช่แล้วของจริง
อย่าเรียกว่าขิงนะเราเรียกว่าบอกกล่าวเฉยๆ
บอกกล่าวเอาความจริงมาพูด
เพราะเราคือของจริง